สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้ในวันอังคารวันนี้นะครับ ก็เป็นวันแห่ง วิทยาการคำนวณนะเพราะครูโอ๊ตสอนทั้งป .4 ป .6 เลยนะครับ วิทยาการคำนวณนะ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องที่ กดจอเต็มก่อน อยู่ในเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไร ถัดไปจากการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับคราวที่แล้วเป็นเบื้องต้นถูกไหม ได้รู้จักการออกแบบโปรแกรมบางส่วนแล้วนะครับ วันนี้จะมาเรียนการออกแบบโปรแกรมโดยทำอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์หนึ่ง นั่นคือ code.org นะครับ ใครไม่รู้จักไม่เป็นไรนะครับ คราวที่แล้วพูดเกริ่นไปแล้วเกี่ยวกับ code.org เนี่ยนะ มันเป็นเว็บไซต์ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ลักษณะการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบในการเขียนโปรแกรม นะเขาเรียกว่าอะไร มันจะต่อยอดได้ให้เราไปมีทักษะในการเขียนโปรแกรม เพราะการเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องทำงานอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ เอาไปดูกันว่า code.org เนี่ยมันคืออะไรนะ คล้ายๆเกมลูก มันคล้ายๆเกมนะ แต่มันเป็นเกมออกแบบนะ วางระบบออกแบบอะไรประมาณนี้ นะ นะครับ code.org นะ การใช้งานเบื้องต้นนะครับของโค้ดเนี่ยอย่างที่บอกมันคือโปรแกรมที่ใช้ให้เราฝึกออกแบบโปรแกรมนะครับ เป็นเว็บนะ เป็นเว็บสามารถติดตั้งได้นะครับในเป็นโปรแกรมหรือใช้เล่นผ่านเว็บก็ได้ ใครมีมือถือก็ลองเล่นดูอาจจะได้นะ ลองเข้าดูนะอาจจะได้นะ หรือใครมีคอมก็ลองเข้าดูนะครับ ก็พิมพ์ studio.code.org นะครับ แล้วก็ ที่ช่อง URL ข้างบนนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่ระบบได้นะ เขาก็จะแนะนำว่าอันนี้คือเมนูหลักเดี๋ยวโค้ชจะให้ดูของจริงนะโค้ชให้ดูของจำลองก่อนนะ เสร็จปุ๊บก็ มีเกมต่างๆนานานะครับนะนักออกแบบอะไรก็ว่าไปนะ แต่อันนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะสำหรับข้อมูลพื้นฐานในการใช้ code.org นะ เวลาเราเข้าไปเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกันหมดคือเป็นหน้าแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ พอเข้าไปที่หน้าโค้ดนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะ โดยที่จอนี้นะ จอตรงนี้นะ ที่โค้ด เปลี่ยนเฉย เนี่ยที่โค้ด ติ๊กถูกเนี่ยนะครับ จอตรงนี้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่แสดงผลนะครับ พื้นที่แสดงผล ไม่ว่าเราเขียนอะไรออกมาจากตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ มันจะไปแสดงผลตรงนี้ นะ สมมติเขามีตัว ละครให้เราหนึ่งตัวนะสมมติมีตัวละครให้เราหนึ่งตัว ตรงนี้คือกล่องเครื่องมือนะครับ เครื่องมืออันนี้คือพื้นที่ทำงาน เพราะฉะนั้นวิธีใช้คือเราต้องเอากล่องเครื่องมือยกจากกล่องเครื่องมือไป ยกจากกล่องเครื่องมือไป ยกไปปุ๊บ ยกไปปุ๊บเอาไปใส่ตรงนี้นะครับเอาไปใส่ตรงนี้ มันก็จะถือว่ายกเรายกมาตรงนี้ พอเรายกอะไรมาใส่ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับมันก็จะแสดงผลตรงนี้เช่นครูโอ๊ตมีตัวหนึ่งคือเดินหน้า มีอุปกรณ์หนึ่งคือเดินหน้าในกล่องเครื่องมือโค้ชมีอุปกรณ์เดินหน้าอยู่โค้ชก็ยกเดินหน้าเนี่ย ไปใส่ตรงพื้นที่ทำงานแล้วก็กดเล่นปุ๊บกดเริ่มปุ๊บไอตัวละครของโค้ชก็จะเดินหน้า นะครับหลักการทำงานของโค้ชมีประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ ไปดูของจริงกันไปดูเว็บของจริงกัน อ่ะ ไม่ยากไม่ยาก โค้ชเปิดไปนะครับ อันนี้คือพื้นที่ทำงานนะครับโค้ชไปด่าน 4 ก่อนแล้วกัน อันนี้ให้เราเห็น ภาพรวมก่อนนะครับให้เห็นภาพรวมของวิธีการเล่นโค้ดก่อนนะครับนะ ไม่ว่า เขาบอกว่าลองเรียกใช้ นก และแก้ไขบล็อกนะครับไม่รู้เห็นว่านะโค้ชซูมให้ ลองเรียกใช้นกและแก้ไขบล็อกจงฉันคิดว่าฉันอาจจะกำลัง ผิดทาง นะครับ วิธีคือเขาจะให้นกเนี่ยไปหาหมู หรือให้หมูไปหานกน่าจะให้นกไปหาหมูเนี่ยนะครับคือ โดยใช้บล็อกแค่จำนวน4บล็อกบล็อกก็คือกล่องเครื่องมือเนี่ยนะใช้แค่4อันนะครับ เห็นนกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนกคือเนี่ยนะแดงๆเนี่ยนะวิธีก็คือต้องไปทาง ซ้าย1ครั้งใช่ไหมครับแล้วก็เอาซ้ายไปใส่ ปึ๊บ นะซ้าย1ครั้งแล้วนะ มันก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้าย1ครั้งเสร็จปุ๊บก็ต้องให้มันลง1ครั้งก็ใส่ไปลง1ครั้งตอนนั้นต้องให้มันซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บซ้ายอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กดเริ่มมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเผื่อใครไม่เห็นกดเริ่มต้นให้ใหม่ เล่นซ้ำ เริ่มปึ๊บ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเพราะมันเกิดจากการที่เราสั่งคำสั่งตรงนี้นะครับนะซูมออกมา เกิดจากคำสั่งของเราตรงนี้เอาอันนี้ด่านนี้ก็จะยากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ทำเป็นงานนะแต่ว่าไม่ได้เล่นในคอมนะก็จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ก็ต้องทำเป็นงานมาส่งครูโอนนะ เหมือนเดิมคือเอาไก่ไปหาหมู นะครับคำสั่งมีเท่านี้ใช้ได้7อันนะครับ เราก็เอาไปใส่เลยต้องทำไงบ้างล่ะเขามีช่องให้ดูอยู่นะครับ1ช่องคือ1 ก้าวนะ ไก่ต้องเดินมาข้างหน้า1ก้าวแล้วก็ใส่ไปนะครับทางขวา1ก้าวนี่นะก็จะรู้แล้วปึ๊กไม่พอ ต้องไป2ก้าวเพื่อที่จะให้ถึงรูเนี่ยจะให้มันมาถึงหาหมูนี่ถูกไหม ไปก็ต้องไป2ก้าวนะครับไป ปึ๊ก ปึ๊ก2 ก้าวแล้วเห็นไหมเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ลงให้มันไป นะครับใส่ลงให้มันไป ใส่ลงแต่พื้นที่ทำงานต้องเขียนให้ติดกันนะครับถ้าไม่ติดกันมันจะเล่นให้เราไม่ได้นะ ปึ๊บ ไป มันก็จะเดินหน้า หน้าแล้วมันก็จะลงให้เราทีนึง ปึ๊บนะครับสมมุติถ้าโค้ดเอานี่ออกไปทีนึงเพราะโค้ดใส่ไม่ครบ ปึ๊บมันต้องเดิน2 ก้าวแต่ว่าเดินแค่ก้าวเดียวมันจะเป็นยังไงลองดู ปึ๊บ ปึ๊บมันก็จะหันลงปึ๊บแล้วมันก็ชนนะครับติดนะเผื่อใครไม่เห็นนะเอาใหม่ ปึ๊บสมมติโค้ดใส่ผิดมันต้องขวา2 ครั้งแต่โค้ดลงมาใส่ครั้งเดียวมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บเราก็หันลงติดนะครับติดไม้นะ ประมาณนี้นะครับนี่คือการบ้านของเราวันนี้นะวิธีการทำเนี่ยก็คือ วิธีการทำสมมติโค้ชจำลองกระดาษของเราขึ้นมานะโค้ชก็จะแคปโค้ชก็จะเปิดหน้างานของเราไว้ให้นะครับนะอันนี้สมมตินี่คือกระดาษของเรานะ ปึ๊บ เขียนแค่นี้เลย นะครับสมมุติโค้ชถาม2ข้อนะวันนี้โค้ชจะถาม2ข้อเอาโค้ชบอก1เราก็เริ่มต้นทำงานนะครับเราเขียนเริ่มต้นก่อน ไม่ต้องไปวาดรูปตามก็ได้นะครับเริ่มต้นก่อนจากนั้นเขียนลูกศรมาเลยลูก1ลง ซ้ายแต่เขียนแนวลงแบบนี้นะซ้าย ลง แล้วก็ขวาสมมุตินะสมมุตินะนี่สมมุตินะ นี่วิธีการตอบนะ2เริ่มต้น นะอย่าลืมเขียนว่าเริ่มต้นนะครับนี่คือวิธีการตอบนะ อาจจะเป็น ซ้าย ซ้าย2 ก้าว ลง2 ก้าว ลง2 ก้าวนี่นะลง2 ก้าว และ ขวา ขวานะครับแบบนี้นะนี่คือวิธีการตอบนะบอกก่อนนะยังไม่ใช่คำยังไม่ต้องให้ลอกไปนะอันนี้ไม่ต้องลอกไปนะครับนี่คือวิธีการตอบแต่ตัวงานจริงๆมาดูนะครับ มาดูจริงๆตอบแบบนี้นะตอบแบบนี้นะแต่วิธีการ อันนี้สมมติข้อนี้เอาข้อนี้โค้ดเอาข้อนี้เป็นการบ้านเลย ดูนะครับ โจทย์นี้นะโจทย์นี้นะเอาลองดู ปึ๊บ ถือว่าช่วยข้อหนึ่ง นี่ครับโค้ดขยายให้ขยายมาให้ตรงนี้ ปึ๊บ ขยายมาให้ตรงนี้ วิธีการตอบเหมือนเมื่อกี้ได้เลยนะครับโค้ดเริ่มให้1ตัวก่อน คือ เอาไก่กลับไปก่อน ลองข้ามใหม่ปึ๊บ เอาไก่ตัวนี้มานี่คือข้อแรกนะ นี่คือเอาการบ้านนี้เลยนะ นี่ไม่ต้องวาดแผนผังนะลูกวาดแค่ตัวอักษรเมื่อกี้ วาดแค่ลูกศรเมื่อกี้ที่โค้ชบอกนะ อ่ะ ตัวช่วยไปครึ่งหนึ่งแล้วกัน นะครับข้อแรกนะเราก็เขียนก่อนใบสมุดของตัวเองเราก็เขียนก่อน นะครับเริ่มต้น ข้อหนึ่งนะเริ่มต้น เขาต้องไปไงอ่ะ ซ้าย ซ้าย ลง แล้วอะไรต่อก็ว่าไปนะครับนะลองเขียนขั้นตอนมาเนี่ยกี่ขั้นตอนกว่าจะไก่จะมาถึงหมูได้นะครับแต่ต้องเขียนได้ทีละก้าวนะเห็นไหมซ้ายหนึ่งทีสองทีลงหนึ่งทีหนึ่งทีนะอ้าว ลองดูนะครับนี่คือข้อแรกนะอ้าวดูไว้ก่อนนี่คือข้อแรกนะ ต่อไปข้อสองเอาด่านถัดไปเลย นะครับข้อสองใครดูไม่ทันก็แคปเอานะครับ หยุด stop คลิปเอานะ อ่ะอันนี้ยากขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนะครับนิดเดียว ปึ๊บ สักครู่นะ อันนี้ข้อสอง คลิปยาวนิดหนึ่งนะครับคลิปนี้เพราะอธิบายการบ้านกลัวงงไม่ใช่อะไรหรอก นะ ทำยังไงให้ไก่ไปหาหมูให้ได้นะครับนะข้อหนึ่งเมื่อกี้เฉลยไปนิดนึงแล้ว ต่อไปข้อสองไปดูข้อสองไปดู ช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง วิธีการตอบก็เหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับคือการเขียนเริ่มต้นก่อน นะครับอย่าลืม เขียนสองก่อนข้อสอง เริ่มต้นนะครับแล้วก็เริ่มจากไหนล่ะอันนี้ข้อเดิมนี่นา ข้อนี้นี่ข้อนี้ข้อสอง ข้อสอง เริ่ม ต้นแล้วต่อไปเริ่มที่อะไรแน่นอนนะครับไก่มันหันหน้าอยู่ตรงนี้เราก็ต้องให้มันไปทางนี้ก่อนนะครับ ก็ต้อง ขวาแล้วก็ต้องให้มันขึ้นใช่ไหม ขึ้นแล้วก็ไปขวานะครับไปทำกันต่อเองนะกี่ขั้นตอนไก่จะมาถึงหมูได้นะครับอันนี้ข้อสองนะครับอันนี้ข้อแรกนะ ใครไม่ทัน ใครไม่ทัน หนึ่ง ขึ้นต้นไว้ให้ เริ่มต้น สองเริ่มต้นนะครับประมาณนี้ครับการบ้านสองข้อวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับใครไม่เข้าใจก็โทรมาถามได้น่าจะมีไม่เข้าใจหลายคนแหละดูๆแล้วเพราะว่า มันค่อนข้างงงนะความจริงมันต้องทำในคอมนะแต่โอก็อยากให้ได้เห็นไว้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ครูโอ๊ต มีอะไรสอบถามได้ตลอดในกลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ